โอเคสวัสดีทุกคนครับ ก็ต้องบอกว่าในวันนี้นะครับบาสมากับประสบการณ์ตรงนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะครับ มันเป็นที่มาครับที่ไปของคำว่าวันนี้การเทรดเนี่ยมันมีจอกศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า การเป็นแบบนี้ครับ เมื่อประมาณ สี่ ปีก่อนเนี่ยผมก็เทรดมาสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ เทรดมาประมาณ หนึ่ง ปี แล้วก็มีช่วงที่ได้มีเสียนะครับ ตอนนั้นก็ยังตาม Signal Trade อยู่เนาะ ก็ตามบ้างเทรดเองบ้างครับ แต่ความรู้สึกคือวันเนี้ยถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเป็น full time trader แล้วอะก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่เทรดเองได้โดยที่ไม่ต้องตาม Signal ซึ่งผมเชื่อว่านั่นก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากหรือว่าเข้ามาในตลาดเนี่ยแล้วอยากจะเป็นเหมือนกัน โดยที่ว่าไม่อยากจะพึ่งจมูกคนอื่นหายใจใช่ไหมครับคนเป็นเหมือนกันเลย ซึ่งต้องบอกว่าในวันนั้นนะครับผมก็เลยแบบลองสรรหาครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกว่ารู้จักโดยการที่วันนั้นอ่ะก็คือแบบไปสัมมนาแหละแล้วก็ได้รู้จักกัน แต่ผมต้องบอกกันนะ ไม่ใช่ว่าพี่คนนี้ไม่ดีนะ ดีดีมากเลยแหละ เทรดเก่งเป็น full time trader ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหจับตัวได้ยากมากๆในวงการคนหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นน่ะก็คือด้วยความที่แบบว่ายังเทรดไม่เป็นนะครับ แล้วก็อยากจะหาอะไรสักอย่างที่แบบโอเค มันเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์สำหรับเราอะที่เทรดแล้วมันต้องได้เทรดแล้วมันได้กำไร เห็นพี่เขาได้กำไรเยอะเนี่ยเทรดแบบทีนึงแบบได้เป็นล้านสิบล้านเนี่ยอยากทำได้บ้าง ก็เลยไปขอเรียนครับ ตอนนั้นเสียไปประมาณสักหมื่นสองหมื่นบาทนี่แหละ ผมจำราคาเป๊ะๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าถามว่าสิ่งที่ได้มาคืออะไร ต้องเข้าใจครับว่าสอนตั้งแต่แรกจริงๆ คือในราคานั้นนะที่ผมจ่ายไปอ่ะคือสอนตั้งแต่แรกจริงๆ สอนแบบในเรื่องของโครงสร้างกราฟราคาอะไรต่างๆนานา จนไปถึงแบบเทคนิคการเทรดหรือท่าที่เขาใช้เทรด แต่ผมต้องบอกถึงตรงนี้เลยครับว่าวันนี้ถ้าให้ย้อนกลับไปถามว่าผมจะเรียนไหมผมก็เรียนนั่นแหละ แต่ผมจะเรียนใน mindset ที่เปลี่ยนออกไปว่าวันนี้มันไม่มีจอกศักดิ์สิทธิ์ครับ การเทรดจริงๆ มันไม่มีจอกศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่แรก มันไม่มีครับ การที่เทรดแล้วได้กำไร คือระบบเทรดของเราอะมันเหมาะกับช่วงสภาวะตลาดตอนนั้นๆ และบังเอิญว่าตอนนั้นนะครับค่าที่รุ่นพี่เขาเทรดอะดันเป็นช่วงที่ตลาดให้พอดี แล้วถามว่าทุกวันนี้ยังใช้ได้ไหม ก็ยังใช้ได้ในบางสภาวะ ผมก็เลยอยากจะบอกว่าวันนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเทรดที่เขาบอกว่าดีแค่ไหน เจ๋งแค่ไหนก็ตาม อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ลองครับ เพราะระบบเทรดทุกระบบมีจุดอ่อน ระบบเทรดทุกระบบมีจุดแข็ง และในจุดอ่อนจุดแข็งตรงนี้ครับ ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับบางสภาวะ แบบว่าตลาดตอนนั้นอะมันเหมาะกับระบบเทรดตรงนี้หรือเปล่า ถ้ามันเหมาะมันก็ทำกำไรได้ อย่างเช่น ระบบที่ผมไปเรียนมามันจะเหมาะกับช่วงที่มันเป็นเทรนด์นะครับแต่ระบบตรงนี้ครับ ก็ต้องมาดูว่ามันตรงเนี้ยมันเป็น major trend หรือว่าเป็น minor trend แล้วค่อยใช้งานระบบตรงนี้อีกทีหนึ่ง แต่ว่าตรงๆครับ ตรงเนี้ยเราก็ต้องมานั่งพิจารณาว่า คือตอนเนี้ยถ้าให้ผมแนะนำนะครับ เอาจริงๆตอนเนี้ยคือวันนี้ครับ ถ้าสมมติวันนี้เรามี indicator หรือทุกคนมีที่ฟังคลิปเนี้ยมีระบบเทรดตัวเองอยู่แล้วเนี่ยนะครับ อย่าให้ตัวเนี้ยมันเป็นประตูปิดทางแพ้ของคุณ เพราะมันก็จะมีบางจังหวะที่ระบบเทรดนั้นอ่ะมันใช้การไม่ได้ เลยอยากจะบอกเขาว่า ระบบเทรดหรือ indicator ตัวเดียวมันไม่พอครับแล้ววันนี้อยากจะบอกว่าถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หรือไม่รู้ว่าจะจับต้นชนปลายยังไง ผมขอแนะนำนะครับวิธีที่จะเริ่มเทรดครับด้วยคำถามแบบนี้ครับ หนึ่ง วันนี้เราเป็นเทรดเดอร์สายไหน เราเป็นเทรดเดอร์ที่โอเค มีระบบของ swing trade แล้วหรือเปล่า ถ้ามีแล้วดีครับ แต่วันนี้ข้อที่สองคือเรามีระบบของ scalping หรือเปล่าสามคือวันนี้เรามีระบบที่มันเทรนด์หรือเปล่า ถ้าเรามีทุกระบบที่ผมพูดมาที่มันเป็นแบบตามสภาวะหรือเทคนิคการเทรดเบื้องต้นหรือสไตล์การเทรดเบื้องต้นดีเลยครับ แต่ถ้าวันนี้ยังไม่มีนะครับ ต้องบอกว่าผมก็มีเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าผมก็มีโอกาสได้ใช้แล้วลองเข้าไปลองใช้ indicator ทุกตัวนี้แหละนะครับบวกกับเสียตังค์ซื้อด้วย ก็คือตัวของเครื่องมือที่ชื่อว่า GSS กับ ที เอส เอส นะครับ ถ้าให้เจาะลึกเลยเนี่ย GSS นะครับเบื้องต้นอ่ะให้เจาะเบื้องต้นแล้วกันเพราะถ้าเจาะลึกเนี่ยผมว่าคลิปนี้น่าจะเวลาไม่พอนะ GSS นะครับก็คือจะเป็นเครื่องมือที่เหมาะกับคนที่เทรดทองคำซึ่งจะเหมาะกันในสภาวะที่เป็น sideway นะครับก็แล้วซึ่งทองแบบส่วนใหญ่เป็น sideway อยู่แล้วนะครับก็สามารถไปลองกดใช้กันได้นะครับในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับหรือจะใครอยากใช้รายปีก็ เก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับอันนี้คือเครื่องมือที่ผมได้ลองใช้เอง และผมอยากจะแนะนำทุกคน เพราะว่ามันทำกำไรได้จริงๆนะสำหรับผมนะในช่วงตลาด sideway นะครับแต่ในช่วงที่มันเป็นเทรนด์นี่แหละซึ่งต้องบอกว่าปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาสำหรับผมมากเลยนะเพราะผมเป็นเทรดเดอร์สาย scalping แล้วก็สาย swing trade ไม่เหมาะกับเทรนด์เลยครับแต่การที่วันนี้จะเอาตัวรอดในสภาวะที่ช่วงที่เป็นเทรนด์ได้เนี่ยมันเลยต้องมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ที ที เอส ซึ่งเครื่องมือตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ผมใช้คู่กับ GSS เหมือนกัน เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่เทรดเป็นเทรนด์ครับเทรดสาย เอส เอ็ม ซี ก็ใช้งานได้ใครใช้แบบ คิว เอ็ม อะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้คู่ร่วมกันได้เหมือนกัน คือสามารถเข้าไปดูนะครับตรงเนี้ยวิธีการใช้หรือว่าจะเอาเอาไปใช้เนี่ยนะครับตามผมเนี่ยก็สามารถกดได้ที่เว็บไซต์ Algo Prime นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะเอาเครื่องมือตัวนี้ไปใช้นะครับใครจะเอาไปใช้หรือว่าใครอยากจะเอาไปลองดูอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถทักมาปรึกษาวิธีการใช้งานกับผมได้เนาะว่ามันใช้งานยังไงทำกำไรยังไงเนาะนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับถ้าให้ผมพูดสรุปทั้งหมดเลยอะจากที่ผมพูดมาคือไม่ว่าจะมีใครมาขายคุณว่าคลาสราคาเท่าไหร่คอร์สราคาเท่าไหร่เนาะ indicator ตัวนั้นราคาแพงแค่ไหน ผมอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ลองใช้แพงถูกตรงเนี้ยมันไม่สำคัญที่ราคาตั้งต้นครับแต่แพงถูกตรงเนี้ยมันสำคัญที่ว่าถ้าเราเอามาใช้แล้วอ่ะมันสามารถสร้างเงินให้เราได้จริงๆหรือเปล่าถ้ามันสามารถสร้างเงินให้เราจริงๆได้ครับผมเชื่อว่ามันไม่มีคำว่าถูกหรือแพงหรอกครับต่อให้ราคาหรือว่าคลาสหรือ indicator ตัวนั้นที่คุณได้ลองใช้อะหรือระบบระบบเทรดตัวนั้นอะที่คุณซื้อมานะครับจากคนที่แบบเก่งๆอะนะเรามาใช้อะอาจจะราคา ห้าหมื่น หกหมื่น เลยวันนี้แต่ถ้าสมมติห้าหกหมื่นตัวนั้นที่คุณจ่ายไปอ่ะมันกลับเป็นว่าทำให้เราอ่ะสามารถได้เงินเพิ่มเดือนละประมาณแสนสองแสนผมว่ามันก็คุ้มที่จะจ่ายนะครับนี่ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับก็เป็นมุมมองหนึ่งนะครับสำหรับการที่ผมอยู่ในตลาดนี้มา ห้า ปี indicator ตัวเดียวนะครับไม่สามารถนะครับใช้ในทุกสภาวะตลาดได้ต้องมี หลายกระบวนท่าครับถึงจะเอาชนะตลาดได้ เพราะไม่มีกระบวนท่าเดียวที่ชนะตลาดได้ตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่วันชอบสาระดีๆด้านการเทรดนะแล้วฟังคลิปเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์หรือว่ามีประสบการณ์ที่แบบคล้ายๆผมที่แบบซื้อ indicator แพงๆมา แล้วแบบใช้แล้วก็มันแพ้นะครับอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าชนะแล้วมันดีเงี้ยก็สามารถแชร์หรือแนะนำครับได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe ช่อง BAS PACHARA ไว้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี ในถัดๆไปผมก็จะมีเรื่องเล่ามาสู่กันฟังอีกก็เดี๋ยวไว้รอติดตามกันนะครับว่าใน อี พี หน้าผมจะเอาเรื่องอะไรครับมาแชร์ให้กับทุกๆคนฟังอีกนะครับเพื่อให้ทุกคนสามารถเอาตัวรอดและอยู่ในตลาดนี้ได้อย่างยั่งยืนและมั่งคั่งด้วยกันครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม